สวัสดีครับมารีวิวการถอด ชุดคอกุญแจนะครับของ CRV นะครับถ้าท่านใดที่ยัง ถอดไม่เป็นก็ลองดูนะครับเดี๋ยวบอกวิธีถอดแบบละเอียดเลยนะครับ ว่าถอดยังไงนะฮะ อย่างแรกนะครับถ้าจะถอดชุดนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ถอดทั้งชุดนะครับ นี่นะครับถอดทั้งชุดนี้เลยนะฮะ ถอดทั้งชุดนี้ต้องหาไขควงนะครับไขควงตอกตรงนี้ก่อนนะครับคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ต้องคลายน็อตตอกและคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับตัวนี้มันจะเป็น น็อตตายนะครับเราต้องใช้ไขควงตอกเอานะฮะ ครับพอตอกเสร็จปุ๊บคลายน็อตเรียบร้อยนะครับพลิกมาข้างนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกมาอีกข้างหนึ่งนี่พลิกมาอีกข้างแล้วนะครับ พอพลิกมาอีกข้างปุ๊บ สังเกตน็อตตัวนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะจะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่ ให้ดูกันใกล้ๆนี่นะครับน็อตตัวนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับตัวนี้ นี่นะฮะน็อตตัวนี้ นี่นะครับกด ถ้าไม่มีกุญแจมันจะกดไม่ลงนะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะกดไม่ลงมันจะมีตัวนี้เราจะกดตัวนี้ลงไปนะครับเราต้องไขสวิตช์ไปแก๊กหนึ่งก่อนนะครับ พอไขสวิตช์ไปแก๊กหนึ่งปุ๊บ พอไขสวิตช์แล้วนะครับทีนี้มันก็จะกดลงได้นะครับ นี่นะครับกดลงมันก็เหมือนคลายล็อกอะครับ พอกดลงแล้วขยับเอานะฮะ นี่ครับขยับแล้วก็ตัวนี้ก็ถอดออกได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ถอดออกทั้งชุดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม มาถอน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะถอนวิธีถอดเบ้ากุญแจตัวนี้นะครับถอดยังไงนะครับเดี๋ยวสอนอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ